ช่วงรักเลือกได้
วิทยาลัยเทคโนโลยีเกวลินบริหารธุรกิจ ไม่เพียงส่งเสริมกิจกรรมชมรมทางด้านวิชาการเท่านั้น แต่ยังมีชมรมที่นักเรียนให้ความสนใจด้วยกันอีก2ชมรมได้แก่ ชมรมเทคนิคการแต่งหน้า ที่ได้รวบรวมเทคนิคการแต่งหน้าในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าเอฟเฟกต์ การทำผมด้วยอุปกรณ์ที่หลากหลาย และอีกหนึ่งชมรมก็คือ ชมรมการเขียนบอร์ด LED ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ออกแบบการเขียนบอร์ดด้วยตนเองโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยครับ เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ 3 กล่อง เหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง inbox Facebook รายการนี้
สวัสดีค่ะ
ครับ
มีคำถามเกี่ยวกับความรักที่มาพร้อมกับกูรูรักท่านนี้ค่ะ ปรบมือต้อนรับนะคะ คุณหมอพันธ์ศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ โอเค
อยากถามน้องๆว่า เรื่องของการรักรุ่นพี่ คิดว่ารักรุ่นพี่ดีกว่ารักรุ่นเดียวกันจริงไหม มีแฟนหรือยังคะ
ไม่มีครับ
ไม่แปลกใจเลยครับคุณผู้ชม
<laughs> ยังอยู่ในวัยเรียน
เขาเรียนหนังสืออยู่ก็ดีแล้วที่เขาตั้งใจเรียน พี่แจ็คครับสเปคสาวของพี่แจ็คเป็นยังไงครับผม
ชอบแบบร่าเริงครับ
อ๋อยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผม แล้วทุกวันนี้เนี่ย เวลาเรามองสาวสาวที่เรามองเนี่ยจะเป็นน้องๆรุ่นราวคราวเดียวกันหรือเป็นรุ่นใหญ่
ส่วนมากเป็นรุ่นน้องครับ
ชอบรุ่นน้องเหรอรุ่นน้องมันสดชื่นยังไง
เพราะเหมือนเด็กดีครับได้ดูแลด้วยครับ
อ๋อเราจะได้ดูแลน้อง
การที่ได้ดูแลแฟนมันทำให้เรารู้สึกยังไงครับพี่แจ็ค
มันรู้สึกดีครับ ดูแลเรื่องสิ่งรอบตัวครับ
เช่น
คอยดูเขาตลอดเวลา
น้องกิฟต์น้องกิฟต์ตอนนี้มีแฟนยังคะ
ยังค่ะ
ยังโสดอยู่
ธรรมดาแล้วกิฟชอบหนุ่มแบบวัยไหนชอบแบบรุ่นพี่หรือว่าชอบรุ่นน้องคะ
รุ่นน้อง
เฮ้ย รุ่นน้องมันแซ่บยังไงคะ
ขี้อ้อน
ก็คือมันสดชื่นใช่ไหมข้อดีของเด็กมีอะไรบ้าง
เอาใจเก่งขี้อ้อน
แล้วถ้าในจินตนาการเราคิดว่าคบกับแฟนที่โตกว่าน่าจะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างข้อดีก่อน
น่าจะเป็นที่ปรึกษาให้เราได้ดีกว่า
แต่ก็ไม่แน่นะเพราะเขาอาจจะเคยผ่านวัยนั้นเขาอาจจะเข้าใจก็ได้อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าน้องกิ๊ฟไม่เคยมีแฟนที่เป็นผู้ใหญ่ไงก็เลยยังไม่รู้น้องอันทรงผมเท่มากเหมือนแบบนักเลงญี่ปุ่น อีโมร็อกอีโมร็อก
นี่รูปใหญ่เลยรูปใหญ่เลย
อ๋อชมไม่ได้ <laughs> เอาละน้องอันทุกวันนี้ถ้าเกิดจะคบกับแฟนเนี่ยชอบแบบ เด็กกว่าหรือว่าผู้ใหญ่กว่า
ผู้ใหญ่ครับ
เฮ้ยทำไมอะทำไม
เพราะว่าเขามีความคิดที่โตกว่า
เราชอบให้เขาเป็นผู้นำหรือเราอยากเป็นผู้นำ
ก็สลับกันไปครับ
อ๋อสลับกันได้เลยสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยข้อดีมีอะไรบ้าง
ก็มีเหตุผลครับ
มีอะไรอีก
แล้วก็มีความเป็นผู้นำแล้วก็แนะนำเราแล้ว
แล้วมีข้อเสียไหม
ก็ ไม่น่าจะมี
ไม่มีเลยใช่ไหมแล้วเด็กอะเด็กมีข้อดีอะไรบ้าง
ก็น่ารักดีครับ
สดใส
สดใส
แล้วข้อไม่ดีของเด็กอะ
ไม่ค่อยมีเหตุผลครับงี่เง่า
ฟันธงให้พี่หน่อย
รักรุ่นพี่เนี่ยดีกว่ารักรุ่นเดียวกันจริงไหมคะ
จริงครับ
จริงค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่อัน ทรงผมเท่มาก
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่องลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทางโทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
ค่ะเดี๋ยวเชิญคุณหมอนะคะ มาฟังน้องๆ ทางห้องนี้โหวตกันหน่อยค่ะว่า
รักรุ่นพี่เนี่ยดีกว่ารักรุ่นน้องหรือรุ่นเดียวกันไหมคะ
ชอบแบบรุ่นพี่
รักรุ่นพี่ดีกว่า
รักรุ่นพี่ดีกว่ารุ่นเดียวกันจริงไหม น้องๆลงความเห็นว่าจริง 42.27% ไม่จริง 57.73% แหมรุ่นใหญ่อย่างเลิฟติวเตอร์คิดว่าจะมีแฟนทั้งทีต้องรักรุ่นพี่ดีกว่าจริงไหมครับ
เดี๋ยวลองถามพี่โน้ตกับพี่ภูมินะ
ครับ
ค่ะ
มันแสดงว่าถึงโลกจะเปลี่ยนไปนะโลกจะเปลี่ยนไปนะแต่แนวคิดมันยังเหมือนเดิมนะ
ครับ ครับ
เด็กรุ่นอายุ 17-18 เนี่ยพอเริ่มเข้าวัยรุ่นมาสักระยะเนี่ย
ฮะ ครับ
มันจะมองเห็นรุ่นพี่ดีนะไม่ว่ารุ่นพี่ผู้หญิงรุ่นพี่ผู้ชาย
ฮะ ครับ
นะครับทีนี้บางเรื่องที่พวกเราไม่พูดมากก็คือรุ่นพี่มันเปดีเรื่องนึงก็เก็บเอาไว้นะแต่ที่แน่ที่สุดก็คือรุ่นพี่มักจะเข้าใจเรามากกว่าเพื่อนเราใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ไหมครับ แล้วมองแล้วรู้สึกเหมือนว่ารุ่นเพื่อนเรามันงี่เง่ามากกว่าใช่ไหมครับลูก ใช่ไหมครับ เนี่ยมันเป็นจิตวิทยาเข้าใจไหมมนุษย์เนี่ยชอบเห็นอะไรที่อีกฟากหนึ่งดีกว่าเสมอที่เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า the grass always greener on the other side อ่ะชอบมองที่อื่นดีกว่าความจริงแล้วเพื่อนเรามันก็โอเคแหละแต่เราอยู่กับเพื่อนเราตลอดมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ พอเราอยู่กับเพื่อนเราต่อมาเรื่อยๆเราก็ชอบมองเห็นสิ่งที่ไม่ดีของกันและกันแล้วก็จดจำเฉพาะเรื่องที่ไม่ดีกันและกันแล้วลืมสิ่งที่ดีงามกันและกันใช่ไหมลูก นี่เป็นจิตวิทยาจริงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราอยากจะชนะคือชอบรุ่นพี่ไม่มีปัญหาหรอกใครๆก็ชอบเพราะดูรู้สึกมันดูดีไม่ว่าเขาจะสร้างภาพไม่ว่าเธอจะน่ารักเธอจะเอาใจเราเธอจะรู้ใจอย่างไรก็คือมันถูกใจนะมันถูกใจ นะโอเคเลยชอบรุ่นพี่รุ่นพี่ถูกใจแต่ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะเราต้องคิดต่างคนอื่นมันต้องคิดนอกกรอบใครๆก็ชอบรุ่นพี่ เลิกกันสักกี่รายแล้วลูกเอ้ย เลิกแทบทั้งนั้นเลยใช่ไหม ใช่ไหมเพราะว่าสักพักหนึ่งมันก็เริ่มจะตัวตนที่แท้จริงโผล่แล้วไม่ค่อยเอาใจงั้นถ้าเราเริ่มหัดจีบรุ่นเพื่อนบ้างที่เพื่อนๆที่คนอื่นเขาไม่จีบเนี่ยโอกาสสำเร็จสูงไหมลูก ไม่เหรอเพื่อนเธอไม่เอาเธอเหรอแต่ก็ต้องมองมันท้าทายสิเธอแค่ยกแนวทางให้ยังไม่ทันทำเลยมันถอดใจนะ แค่ยกให้เธอฟังว่าจริงๆแล้วคนเนี่ยจะชอบรุ่นพี่เพราะรุ่นพี่เอาใจรุ่นพี่รู้ใจรุ่นพี่ถูกต้องแต่รุ่นตัวเองเนี่ยมันจะมองเห็นของที่ไม่ดีเริ่มมองเห็นความดีรุ่นเพื่อนทำไมฝึกไว้ตอนนี้เพราะในอนาคตเมื่อเราแต่งงานแต่งการมีคู่แล้วเนี่ยเราต้องอยู่กับคู่เราแบบไว้ใจกันจะมีใครไว้ใจกันเท่าเพื่อนกันใช่ไหมครับ โอเคอ่ะแค่นั้นแหละสรุปว่าใครๆก็ชอบรุ่นพี่ไม่ว่ากันหรอก
ค่ะขอบคุณคุณหมอพันธ์ศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ
รักคืออะไร